สวัสดีสวีดัสครับ มื้อนี้กลับเข้ามาสู่ช่องบ่าววีหนุ่มอีสานพเนจรครับ มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งครับพี่น้อง สูตรของบ่าววีครับ ตำบักพริกยั่วยั่วยั่วครับ เสียงตำบักพริกนะครับ เอาบักกอกลงไปครับพี่น้อง ยั่วครับ ร่อนในบักกอกครับที่นี่ครับ จัดครับพี่น้อง ร่อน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 ครับพี่น้อง ตำในบักกอกให้มันร่อนพี่น้อง ให้เนื้อบักกอกมันเข้าใน เอ่อ เนื้อส้มตำให้มากที่สุดครับ
บักนาวบักนาว
บีบบักนาวลงไปครับ ยั่ว
ใส่ลงไป
ชิ้นที่หนึ่งครับ ตอนที่สองครับ ยั่วครับ บีบลงไปครับพี่น้อง ยั่วครับที่นี่ ยั่วครับ ยั่วให้น้ำมันม่อนครับพี่น้องเอาบักเขือเคี่ยลงไปครับ
เขือเทศใส่ลงไป
บึบ บักเขือเคี่ยก็ซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ทิ่มลง ทิ่มลงครับ
โคเลโคเล
โคเล่ครับ โคเล่ให้มันม่อนครับพี่น้อง โคเล โคเลเข้ากันครับพี่น้อง ยั่วยั่วยั่วครับ
น้ำปลาครับ
ตามมาด้วยน้ำปลาครับ ยั่วยั่วยั่ว บ่มีการใส่ช้อนโต๊ะใส่หยังนะครับพี่น้อง กะเอาครับ ตามมาด้วยน้ำปลาแดกครับ ยั่ว ยั่ว บ่มีกาครับ บ่มี บ่มีใส่ช้อนโต๊ะครับ กะเอาครับ ตามมาด้วยของแท้ครับ ตอนปลาแดกครับ ใส่ลงไปหนึ่งตอน
ตอนลงไป
สองตอน
ตอนลงไปอีก
สามตอนพี่น้อง มันจั่งซี้ครับ ของแท้มันต้องแบบนี้ครับพี่น้อง ยั่ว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 ครับ ยั่วให้มันเข้ากันครับพี่น้อง ตามมาด้วยชูรสครับ
ใส่มัก
เหยาะ
นัวหลายก็ใส่หลายนัวน้อยก็ใส่น้อย
เหยาะเหยาะ เหยาะเหยาะ เหยาะ พอแล้ว เหยาะหยังกะด้อกะเดี้ยแท้บัดนี้ โอ้ย มันหลุดมือครับพี่น้อง จริงๆบ่ได้ใส่ช้อนนะครับผม กวดมันครับ เทลงครับ มันเกินมือครับ
ใส่บักหุ่งลงไป
ตามมาด้วยตำบักหุ่งครับ ตามมาด้วยบักหุ่งที่สับไว้ครับ หนึ่งยุบ สองยุบ สามยุบ สี่ยุบ ห้ายุบ อ่ะ บ่มีแล้วครับ หมดแล้ว อ่า ตำเลยครับที่นี่ครับ ขออภัยพี่น้องด้วยครับ มัดสิดูเคียงๆแหน่ครับ มือหนึ่งถือกล้องครับ ตำมือเดียวครับพี่น้อง บ่มีมือคนบ่วงครับ ยั่วยั่วให้มันเข้ากันครับพี่น้อง บ่เป็นหยังหรอกครับ ฝีมือดี ตำสักมือก็แซ่บคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ยั่วยั่วเบิ่งหน้าตามันครับพี่น้อง บัดนี้เบิ่งหน้าตาตำบักหุ่งครับ ใกล้สิแล้วเท่าใดยิ่งเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง พอมันเข้ากันแล้วมันก็สิแดงจึ่งครึ่งจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เป็นฮอดโตนเป็นโตเลยครับเนี่ยครับ โผล่ขึ้นมานะครับ ยั่ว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 ครับ โอ้ย
ได้ตำบักหุ่งเหลืองครับ
สี สันน่ากินเหลือเกินครับพี่น้อง
เหลืองเป็นตาแซ่บอยู่
ยั่วยั่วยั่ว คันผู้ใดมาอยู่ตรงนี้นะครับ สิสัมผัสได้ถึงรส เอ๊ย สัมผัสได้ถึงกลิ่นครับ กลิ่นหอมครับ หอมบักนาว หอม เอ่อ ปลาแดกโหน่งครับ บ้านเราครับ แล้วแล้วครับพี่น้อง แล้วแล้วพร้อมสิเอาใส่จานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เราก็มาจัดใส่จานครับ เทบัวลงไปเลยครับพี่น้อง บัวครับ บัว โอ้โฮ หอมพี่น้อง อยู่ตรงนี้ครับน้ำลายแตกเด้อพี่น้อง โอ้ย อยากให้มากินนำกันเด้ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับ มีโตพร้อมครับ เด่นชัดเลยครับ เป็นโตเลยครับ ซุมื้อนี้
มีตัวของแท้พร้อมเด้อครับนี่
หากินได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งมีโตครับ เพราะปลาแดกปลาร้าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นน้ำหมดแล้วครับ บ่มีโตครับ ฉบ ฉบับแบบดั้งเดิมสมัยโบร่ำโบราณบ้านเรานี่ อีสานขนาดแท้นี่ต้องมีโตครับพี่น้อง ตำบักหุ่งบ่มีโตบ่แม่นของแท้ครับ ครับ มื้อนี้